จำขึ้นใจ Podcast
จำขึ้นใจ พึงปฏิบัติอย่างมีคุณธรรม นี่คือรายการจำขึ้นใจ Podcast สวัสดีค่ะ เรื่องที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้อาจจะดูเข้าถึงยากนิดนึง แต่ว่าเราจะมาทำให้ทุกคนนั้นสามารถเข้าใจได้ง่ายๆนะคะ และหัวข้อที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ นั่นก็คือพระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ ซึ่งเป็นพระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรมที่บังคับใช้สำหรับเจ้าหน้าที่รัฐ แต่ว่าเราจะมาทำความรู้จักกันในแบบฉบับที่ประชาชนนั้นสามารถเข้าใจและเข้าถึงได้ง่ายมากๆค่ะและที่สำคัญท้ายรายการเรามีกิจกรรมตอบคำถามลุ้นรับของรางวัลจากสำนักงานกอพอด้วยนะคะ ตั้งใจฟังกันดีๆนะคะ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้มีกำหนดให้รัฐจัดทำมาตรฐานทางจริยธรรม เพื่อให้หน่วยงานของรัฐใช้เป็นหลักในการกำหนดประมวลจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่รัฐในหน่วยงานนั้นๆค่ะ และก็ต้องไม่ต่ำกว่ามาตรฐานทางจริยธรรมดังกล่าวด้วย และในวันนี้เราจะมาเล่าสาระสำคัญของพระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งมีสามส่วนสำคัญคือ ส่วนที่หนึ่ง กลุ่มเป้าหมายของพระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จะบังคับใช้และเกี่ยวข้องกับหน่วยงานของรัฐและเจ้าหน้าที่ของรัฐ ซึ่งในมาตราสามกำหนดว่าพระราชบัญญัตินี้หน่วยงานของรัฐหมายความว่า กระทรวง ทบวง กรม ส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่นและมีฐานะเป็นกรม ราชการส่วนท้องถิ่น รัฐวิสาหกิจ องค์การมหาชน หรือหน่วยงานอื่นของรัฐในฝ่ายบริหาร แต่ไม่หมายความรวมถึงหน่วยงานธุรการของรัฐสภา องค์กรอิสระ ศาล และองค์กรอัยการ เจ้าหน้าที่ของรัฐ หมายความว่า ข้าราชการ พนักงาน ลูกจ้าง หรือผู้ปฏิบัติงานอื่นในหน่วยงานของรัฐ มาตรฐานทางจริยธรรมตามพระราชบัญญัติฉบับนี้ ทั้งนี้หน่วยงานอื่นของรัฐในฝ่ายบริหาร หมายถึงเจ้าหน้าที่ของรัฐที่อยู่ในกำกับของฝ่ายบริหาร ได้แก่ ข้าราชการ พนักงานลูกจ้าง หรือผู้ปฏิบัติงานอื่นในหน่วยงานของรัฐ รวมถึงข้าราชการการเมือง ราชการส่วนท้องถิ่น รัฐวิสาหกิจ องค์การมหาชน หรือหน่วยงานอื่นของรัฐในฝ่ายบริหาร แต่ไม่รวมถึงหน่วยงานธุรการของรัฐสภา องค์กรอิสระ ศาล และองค์กรอัยการ นอกจากนี้ หากหน่วยงานที่ไม่อยู่ในความครอบคลุมของพระราชบัญญัตินี้ ประสงค์จะใช้มาตรฐานทางจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐ รวมถึงกลไกการดำเนินการตามพระราชบัญญัตินี้ ไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ ก็สามารถทำได้ค่ะ มาต่อกันในส่วนที่สอง ซึ่งเป็นเนื้อหาของมาตรฐานทางจริยธรรมกันค่ะ พระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กำหนดให้มาตรฐานทางจริยธรรม คือหลักเกณฑ์การประพฤติปฏิบัติอย่างมีคุณธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ซึ่งจะประกอบด้วย หนึ่ง ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สอง ซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี และรับผิดชอบต่อหน้าที่ สาม กล้าตัดสินใจ และกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม สี่ คิดถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัว และมีจิตสาธารณะ ห้า มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน หก ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ เจ็ด ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของทางราชการ ในมาตรฐานทางจริยธรรมนี้ จะเป็นหลักสำคัญในการจัดทำการประมวลจริยธรรมของหน่วยงานของรัฐ ที่จะกำหนดเป็นหลักเกณฑ์ในการปฏิบัติตนของเจ้าหน้าที่รัฐ เกี่ยวกับคุณงามความดีที่เจ้าหน้าที่ของรัฐต้องยึดถือสำหรับการปฏิบัติงาน การตัดสินความถูกผิด การปฏิบัติที่ควรกระทำหรือไม่ควรกระทำ ตลอดจนการดำรงตนในการกระทำความดี และละเว้นความชั่วค่ะ สาระสำคัญประการที่สาม เราจะมาดูกันว่าพระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรม กำหนดกลไกการขับเคลื่อนอย่างไรกันบ้างค่ะ ส่วนที่สาม กำหนดกลไกเพื่อขับเคลื่อนมาตรฐานทางจริยธรรม มีสามระดับ คือกลไกระดับชาติ กลไกระดับองค์กรกลางบริหารงานบุคคล และกลไกระดับหน่วยงาน มีความสำคัญแตกต่างกันดังนี้ กลไกระดับชาติ คือคณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรม หรือกมจ.มีหน้าที่เสนอแนะนโยบายการขับเคลื่อน และส่งเสริมจริยธรรมภาครัฐ กำหนดกระบวนการรักษาจริยธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐ วางมาตรการหรือหลักเกณฑ์ การนำมาตรฐานทางจริยธรรม ไปใช้ในกระบวนการบริหารงานบุคคล เสนอแนะมาตรการในการเพิ่มพูนประสิทธิภาพ และเสริมสร้างแรงจูงใจในการปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมแก่หน่วยงานของรัฐ รวมถึงมาตรการที่ใช้บังคับ กรณีเจ้าหน้าที่ของรัฐมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ตลอดจนกำกับ ติดตาม ประเมินผล และรายงานการดำเนินการต่อคณะรัฐมนตรี โดยมีนายกรัฐมนตรี หรือรองนายกรัฐมนตรี ซึ่งนายกรัฐมนตรีมอบหมายเป็นประธานกรรมการ กลไกระดับองค์กรกลางบริหารงานบุคคล มีหน้าที่จัดทำประมวลจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐแต่ละประเภท ควบคุมกำกับส่งเสริม และให้คำแนะนำการใช้บังคับประมวลจริยธรรม ปรับปรุงหลักเกณฑ์และวิธีการ เพื่อให้มีการนำพฤติกรรมทางจริยธรรม ไปใช้ในการบริหารงานบุคคล และเชื่อมโยงนโยบายด้านการส่งเสริมจริยธรรม สู่การปฏิบัติ และสรุปรายงานผลการดำเนินงานของหน่วยงาน ภายใต้การกำกับดูแล เสนอต่อคณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรม ส่วนกลไกระดับหน่วยงาน มีหน้าที่พิจารณาจัดทำข้อกำหนดจริยธรรม หรือพฤติกรรมที่พึงประสงค์ และไม่พึงประสงค์ หรือ do and don'ts เพิ่มเติมจากประมวลจริยธรรมให้สอดคล้องกับบทบาทภารกิจของหน่วยงานด้วยก็ได้ รวมถึงให้มีการนำพฤติกรรมทางจริยธรรมไปใช้ในกระบวนการบริหารงานบุคคล พัฒนาเจ้าหน้าที่ให้มีความรู้ความเข้าใจ และมีความตระหนักในเรื่องคุณธรรม จริยธรรม ตลอดจนรายงานและเปิดเผยข้อมูลการปฏิบัติตามประมวลจริยธรรม และข้อกำหนดจริยธรรม ให้องค์กรกลางบริหารงานบุคคล การกำหนดกลไกดังกล่าว เพื่อให้การดำเนินงานมีความเชื่อมโยง สอดคล้อง และเป็นไปในทิศทางเดียวกัน โดยสรุป กลไกที่จะนำมาตรฐานทางจริยธรรม เจ็ด ประการ ไปสู่การปฏิบัติตามพระราชบัญญัตินี้ ได้กำหนดให้มีคณะกรรมการกลาง เรียกว่า คณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรม ประกอบด้วยนายกรัฐมนตรี หรือรองนายกรัฐมนตรี ที่นายกรัฐมนตรีมอบหมาย โดยมีผู้แทนคณะกรรมการข้าราชการต่างๆ มาร่วมกัน และมีผู้ทรงคุณวุฒิอีกจำนวนหนึ่ง รวมแล้วประมาณ สิบสาม คน เป็นกรรมการกลางที่คอยกำกับและขับเคลื่อนกำหนดแนวทางการดำเนินการ โดยให้สำนักงานกพ.ทำหน้าที่เป็นฝ่ายเลขานุการ ตามที่ได้รับมอบหมายมาในเบื้องต้น และแต่ละหน่วยงานกลางบริหารงานบุคคล รับเรื่องไปจัดทำประมวลจริยธรรม โดยนำมาตรฐานทางจริยธรรม เจ็ด ประการดังกล่าว ไปเพิ่มเติม หรือปรับให้สอดคล้องกับภารกิจหรือบริบทที่เกี่ยวข้องต่อไป ทั้งนี้จุดหมายสำคัญของมาตรฐานทางจริยธรรม มุ่งพัฒนาเจ้าหน้าที่รัฐให้มีคุณธรรม จริยธรรม ซึ่งจะเป็นต้นทางในการสร้างจิตสำนึกในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ และผลักดันการบริหารราชการแผ่นดิน เพื่อให้สามารถรองรับการพัฒนาและการปฏิรูปประเทศให้เป็นไปตามยุทธศาสตร์และนโยบายระดับชาติ เพื่อสร้างราชการที่ยึดมั่นในความซื่อสัตย์ ปราศจากทุจริตคอร์รัปชัน และสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชน ก็นับเป็นภารกิจที่มีความคุ้มค่า ผลประโยชน์สุดท้ายจะได้กับบ้านเมือง ประชาชน ประเทศใดที่มีเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ซื่อสัตย์ มีจิตสาธารณะ ทุ่มเททำงานอย่างเต็มที่ มีประชาชนที่ช่วยเป็นหูเป็นตา ก็จะทำให้ประเทศชาติมีความเจริญรุ่งเรือง จึงเป็นหน้าที่ของทุกคนในประเทศ ต้องมีส่วนช่วยกันดูแลต่อไป และสุดท้ายค่ะ สำหรับแนวทางการกำกับดูแลให้มีการปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมนั้น เป็นหน้าที่ขององค์กรกลางบริหารงานบุคคลแต่ละประเภท และองค์กรที่มีหน้าที่กำกับดูแลและประเมินผล ซึ่งจะมีการจัดฝึกอบรม สร้างความรู้ความเข้าใจ มีมาตรการจูงใจและลงโทษ โดยหากเจ้าหน้าที่ของรัฐผู้ใดไม่ปฏิบัติตามประมวลจริยธรรม อาจกำหนดมาตรการในการบริหารงานบุคคลตามกฎหมายได้ เช่น การสั่งไม่ให้รับราชการ ได้เลื่อนเงินเดือนหรือตำแหน่ง หรือยับยั้งการเข้าสู่ตำแหน่งก็ได้ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน เนื้อหาของมาตรฐานทางจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่รัฐ ไม่ได้เข้าใจยากอย่างที่คิดใช่ไหมล่ะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากศูนย์ส่งเสริมจริยธรรม สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน หรือว่าสำนักงานกพ.ด้วยนะคะ ได้สาระความรู้กันอย่างมากเลยค่ะ และอย่างที่ได้บอกข้างต้นค่ะว่าเราจะมีกิจกรรมตอบคำถามท้ายรายการ ลุ้นรับของรางวัล สิบ รางวัล จากสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนค่ะ โดยกิจกรรมจะสิ้นสุดลงเมื่อได้ผู้โชคดีครบจำนวนของรางวัล หรือเป็นไปตามความเหมาะสมที่ทางสำนักงานกพ.เห็นชอบค่ะ ขอให้ทุกคนตั้งใจฟังคำถามดีๆนะคะ กลไกขับเคลื่อนมาตรฐานทางจริยธรรมมีสามระดับคืออะไรบ้างยังไงรบกวนฝากทีมแอดมินเพจนะคะ พิมพ์คำถามทิ้งไว้ที่คอมเมนต์อีกรอบนะคะ ทุกคนสามารถพิมพ์คำตอบไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีพี่ๆทีมงานไปหาผู้โชคดีค่ะ และจะประกาศผลผู้โชคดีทาง Facebook Fanpage จำขึ้นใจ ยังไงก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ รอบหน้าจำขึ้นใจ Podcast จะนำเสนอสาระความรู้ดีๆเรื่องอะไรมาฝาก ติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
จำขึ้นใจ Podcast